ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันอย่างเป็นทางการว่าริชาร์ด อาร์โนจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO หลังทำงานให้กับสโมสรมายาวนานถึง 16 ปี โดยทางสโมสรออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าอาร์โนจะทำหน้าที่ต่อไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนธันวาคม เพื่อช่วยทีมผ่านช่วงการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างราบรื่น และจะแต่งตั้งแพทริก สจวตขึ้นมารับตำแหน่งแทนแบบชั่วคราว ซึ่งอาร์โนได้กล่าวว่าเป็นเกียรติอย่างไม่น่าเชื่อที่ได้รับใช้สโมสรอันยอดเยี่ยมแห่งนี้ตลอดช่วงเวลา 16 ปีที่ผ่านมา ความมั่นคงที่ผ่านช่วงเวลาทั้งขึ้นและลงมาได้ ก็มาจากการอุทิศตัวของพนักงานและแฟนบอล ผมขอขอบคุณความภักดีและความทุ่มเททั้งหมดของพวกเขา และขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรพบกับอนาคตอันสดใส ซานติอาอูนาจากฟุตแมงาโตได้รายงานว่าชองโคลดบลองเตรียมเข้ารับการเป็น CEO คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีที่เซอร์จิมเรดคลิฟซื้อหุ้นสำเร็จ และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้พอลมิเชลมาเป็นผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมจะเซ็นสัญญา แต่ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ยังต้องเจรจากันอยู่ รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้มีการเจรจากับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วด้วย มานูเอล เปเยกรินีผู้จัดการทีมเรอัลเบติสปฏิเสธข่าวลือว่าพวกเขากำลังเจรจาคว้าตัวดาบิด เดเกอามาร่วมทีม โดยเปเยได้กล่าวว่าผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับฟรานนั้นไม่มากไม่น้อยไปกับความคาดหวังที่เราต้องการจากเขา เขาฝึกซ้อมทุกวัน เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีทักษะหลายอย่าง เขาไม่ได้ก่อความผิดพลาด เขาสงบและสำหรับผมมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างมากๆ เรารู้ว่ามันยากขนาดไหนในการประเดิมสนามในฟุตบอลอาชีพ ส่วนทางอาร์สได้ออกมารายงานว่าสโมสรเอลเดนเซ่ทีมในดิวิชั่น 2 ของสเปนได้มีการส่งผู้บริหารไปทาบทามดาบิด เดเกอามาร่วมทีม ซึ่งเดเกอาเองไม่ได้ต้องการจะย้ายมาร่วมทีมแต่อย่างใด แต่พี่เดแกสนใจจะซื้อหุ้นส่วนของสโมสรมากกว่า และจะเข้ามาเป็นเจ้าของทีมร่วมตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาซื้อ ซึ่งทางผู้บริหารเอลเดนเซ่ก็พร้อมจะขายอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองเพื่อติดตามไปดูเจ้าเนเวสกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้าอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงการโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับเบนฟิก้าจนทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูเวนตุส และก็เชลซี แต่ถึงอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จริงจังอยากได้เนเวสมาร่วมทัพมากที่สุดหลังจากส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของนักเตะ ซึ่งโรมาโนได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งแมวมองติดตามดูเจ้าเนเวสในเกมสปอร์ติ้งลิสบอนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองต้องการจับตาดูฟอร์มเด็กคนนี้และพัฒนาการของเขาว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้จักเขาดีพวกเขาส่งคนไปจับตาดูเนเวสอีกครั้งมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่แน่นอนว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในอนาคตเพราะหลายสโมสรมองดูเขาอยู่เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับเบนฟิก้าเลย มันขึ้นอยู่กับเจ้าของแล้วรวมไปถึงผู้จัดการทีมและผู้อำนวยการกีฬาที่อาจจะเข้ามาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยเซอร์จิมเรดคลิฟก็เตรียมเข้ามาอยู่กับสโมสรแล้วด้วย เกาโชเมงาโตได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวเลือกกองหน้าราคาถูกในตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งเล็งไปที่เคิร์ชโตวิชกองหน้าทีมชาติมอนโตเนโกรวัย 23 ปีเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาสนใจอยู่ โดยเลเช่เพิ่งเซ็นสัญญากับเคิร์ชโตวิชด้วยค่าตัวราวๆ 3.5 ล้านปอนด์จากเรดสตาร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยยิงไปแล้ว 4 ประตูจาก 11 นัดในเซเรียอาและยังได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานอีกด้วย นั่นทำให้มูลค่าของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 8.5 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่ทั้งสองทีมพร้อมจ่ายแต่กระแสแฟนบอลนั้นไม่ต้องการดีลนี้เลย และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ